เราจะมารีวิวการใช้งานของน้อง Insta สามร้อยหกสิบ Flow กันนะคะ เขาบอกว่าระบบ สาม ดี Tag ระบบ tracking ของเขานะคะ แม่นยำมากๆ เออ ระบบ tracking มันดีไหมเฮ้ย มันดีมากเลยทุกคน ถ่ายภาพ สามร้อยหกสิบ องศาได้ คือนี่อยากให้ดูนะคะเฟนเดอร์แปะรูปไว้ให้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ มันเจ๋งมากๆเลยทุกคน เราแค่แบบใช้มือถือกล้องเดียวแล้วก็ถ่ายแบบนี้ได้อะบอกได้เลยว่าแบบไม้กันสั่นอันนี้คุ้มแล้วก็คุ้มไปอีกด้วยนะคะ อันนี้นะคะเป็น Insta สามร้อยหกสิบ Flow นะคะ ซึ่งเป็น Smartphone Stabilizer นะคะ Smartphone Stabilizer ก็คือไม้กันสั่นสำหรับมือถือนะคะ สมัยนี้ค่ะต้องบอกก่อนว่าคอนเทนต์นะ is a key นะคะ ทุกวันนี้ทุกคนออกจากบ้านก็เริ่มทำคอนเทนต์กันแล้ว แล้วคอนเทนต์ที่ทำอย่างง่ายที่สุดคือจากมือถือเครื่องเดียวค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะ น้อง Insta สามร้อยหกสิบ Flow เนี่ยมีข้อดียังไงก็คือ เราสามารถหยิบไม้กันสั่นขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ track ไม้กันสั่นของเขานะคะ เข้าไปกับมือถือได้ง่ายๆ แค่ขั้นตอนเดียวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็แค่ flow แบบนี้ปึ๊บ เท่านั้นค่ะ ไม้กันสั่นของคุณก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ ข้อดีข้อที่สองนะคะ น้องเขานะคะมากับ tripod นะคะ แล้วก็ selfie stick นี่สำหรับสายครีเอทีฟนะคะ หรือว่าสายคอนเทนต์ก็ต้องชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าเราสามารถเซลฟี่ได้ แล้วก็หรือว่าเราสามารถวางเป็น tripod นะคะ ไว้ได้เหมือนกันนะคะ อย่างนี้ค่ะ ไม้กันสั่นนะคะ สามารถใช้งานได้หลายรูปแบบ จะบอกว่าเมื่อไหร่ที่เราใช้มุมเซลฟี่นะคะ อย่างเช่น เราไปถ่ายแบบวิวข้างหลังวิวสวยๆกว้างๆ เราพอเราแบบยื่นมือได้แค่ประมาณนี้มันอาจจะได้มุมมุมนึง แต่ถ้าเรายื่นมือได้แบบสุดด้วยไม้เซลฟี่นี้นะคะ เราก็อาจจะได้มุมแตกต่างไปจากเดิมค่ะ อย่าง tripod นะคะ ถ้าเป็นขาตั้งนะคะ ก็สามารถ vlog ด้วยตัวเองได้ หรือว่าแบบเราสามารถพูดผ่านหน้ากล้องโดยที่ไม่ต้องมีคนมาถือไม้ให้เราได้ค่ะ แล้วก็เราคิดว่าข้อดีข้อที่สามนะคะ เราคิดว่าดีไซน์มันดีไซน์ค่อนข้างแบบสวยงามมากๆนะตรงนี้ แล้วแอบแอบมี accessory ในการเปลี่ยนลายตรงนี้ได้ด้วยนะคะ จะบอกให้ฟังที่เราบอกว่าดีไซน์ล้ำสมัยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นช่องที่สามารถ built in ใส่ไมค์ wireless ได้เลยนะคะ ข้อดีของอย่างก็คือเฟนเดอร์ว่ามันเบาค่ะ พอใช้ในแอปพลิเคชันร่วมกันแล้วนะคะ จะบอกว่าในแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยสามารถทำสีผิวทำแบบสามารถใส่ฟิลเตอร์ได้เลยอะ่ะสามารถกดเข้าไปใส่ฟิลเตอร์ได้เลยเนี่ย กดตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเลือกได้เลย Portrait City Natural Indoor อะไรเงี้ยเห็นปะเออมันมีความแบบจบเลยนะ ถ่ายในมือถือคือจบได้เลยอะคือถ้าคนที่อยากทำคอนเทนต์แล้วรู้สึกว่ามันสามารถจบได้ในคอนเทนต์เดียวอะโดยการที่แบบใช้มือถือถ่ายนะคะ เราสามารถใช้แอป Insta ของเขานะคะ ถ่ายแล้วก็ทำสีในนั้นและก็บอกก่อนนะคะในแอปพลิเคชันเขามีแบบว่าปุ่มที่บอกว่าเออเนี่ย Creative Shot ประมาณนี้แล้วเราถ่ายตามได้เลยนะคะ แล้วก็อีกข้อดีหนึ่งเลยนะคะ ที่เฟนเดอร์มองเห็นก็คือเจ้าตัวน้องกันสั่นนะคะ สามารถอยู่ได้หนึ่งวันเต็มๆนะคะ ใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานเลยทีเดียวนะคะ ไม้กันสั่นรุ่นใหม่ขนาดเล็กน้ำหนักเบาพับเก็บง่ายนะคะ เหมาะกับยูทูบเบอร์ vlogger และการถ่ายทำคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ซึ่งการสั่นของเขาเป็นการสั่น สาม แกนนะคะ แล้วเขาก็จะมีข้อดีข้อหนึ่งนะคะ เขามีระบบ Deep Track สามจุดศูนย์ จะบอกว่าเวลาเรา track คนนะคะ ตอนเราใช้ไม้กันสั่นเนี่ย สมมติเรา track คนแล้วมีวัตถุอะไรบังนะคะ เขาก็สามารถ track ต่อได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะคลิปให้ดูค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะ สามารถ connect ด้วยสายต่างๆ เป็น power bank ได้ด้วย แล้วก็สามารถต่อไมค์ wireless ได้อีกด้วยเช่นกันค่ะ ก็คือสามารถใช้งานจริงๆได้เหมือนกล้องแบบ ดี เอส แอล อาร์ เลยนะคะ น้อง Insta สามร้อยหกสิบ Flow นะคะ ถ้ามาเป็นเซตนะคะ อยู่ที่ราคา เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นไม้กันสั่นอย่างเดียวนะคะ อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จะบอกว่าราคานี้สามารถทำคอนเทนต์ได้อีกมากมายเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็จะรีวิว Insta สามหกศูนย์ Flow นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเขาเรียกว่า Smart View ค่ะ ตอนนี้นะคะ ปุ่มตรงนี้ก็คือปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นปุ่ม Record ค่ะ และข้างบนที่เห็นนี้ก็คือเป็นโหมดต่างๆของ Gimbal นะคะ ซึ่งจะมีโหมด Auto Follow Pan Follow แล้วก็ เอฟ พี วี ค่ะ อ่ะ เราจะมาบอกกันว่าการใช้งานมันจะเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Record นะคะ กดปุ๊บก็จะ Record เลยค่ะ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนโหมดจากโหมด Auto Follow Pan Follow และ เอฟ พี วี ก็คือการหมุนของตัว Smart View ค่ะ นี่ข้างบนเขาก็จะขึ้นค่ะ เปลี่ยนเป็น Follow หมุนอีกทีค่ะ เปลี่ยน Pan Follow แล้วก็หมุนอีกทีก็จะเป็นโหมด เอฟ พี วี ค่ะ แล้วก็ตัวด้านขวานี้นะคะ กดหนึ่งครั้งนะคะ จะเป็นการสลับเป็นกล้องหน้าค่ะ เออ กดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นการสลับเป็นกล้องหลังค่ะ อ่า กดสองครั้งจะเป็นการถ่ายภาพแนวตั้งและแนวนอนค่ะ ตอนนี้เป็นวิดีโอนะคะ กดสามครั้งจะเป็นการสลับรูปหรือวิดีโอค่ะ แล้วก็จะมีโหมดข้างหลังเขาตรงนี้นะคะ ปุ่มตรงนี้นะคะ คลิกหนึ่งครั้งจะเป็น Drift Track สามจุดศูนย์ ค่ะ เป็นการจดจำใบหน้าของคุณนะคะ กดสองครั้งจะเป็นการ Recenter ค่ะ สมมติว่าเราหมุนประมาณนี้อยู่ใช่ไหม กดสองครั้งเราจะ Recenter อยู่ตรงกลางให้ค่ะ กดสามครั้งจะเป็นการหมุนกล้องกลับด้านค่ะ แล้วก็แกนกันสั่นนะคะ เขาจะมีสามแกน จะเป็นแกน pan แกน tilt แล้วก็เป็น roll นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาพูดเรื่องตัวโหมดต่างๆนะคะ อย่างถ้าสมมติว่าทุกคนยังใช้งานไม่เป็น เฟนเดอร์แนะนำว่าให้ใช้โหมดเป็นโหมด auto นะคะ เขาจะคิดให้เลยค่ะว่าตัวเนี้ยเหมาะสมกับการใช้งานแบบไหนค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ได้ชินว่าจะใช้งานอะไรแนะนำให้ใช้เป็นโหมด auto ไปก่อนนะคะ โหมด Follow นะคะก็จะเป็นโหมดที่ตามตัวเราค่ะ ทิ้วลงทิ้วล่างได้นะคะ แล้วก็ pan ซ้าย pan ขวาได้ตาม movement ของตัว gimbal ค่ะ ส่วนตัวโหมด Pan Follow จะเป็นโหมดที่สามารถ pan ซ้ายขวาได้อย่างเดียวค่ะ หรือถ้าเราทิวขึ้นหรือทิวลงค่ะ มันก็ยังรักษาสมดุลตรงกลางไว้ค่ะ โหมด เอฟ พี วี นะคะ ก็จะเป็นโหมดที่เป็น Creative Shot อะค่ะ สามารถ pan ซ้าย pan ขวาได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ แล้วก็ซูมเข้าซูมออก ซึ่งโหมดนี้นะคะ เขาจะมากับตัวล้อหมุนตรงนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราหมุนเข้าไปเนี่ย นี่ เนี่ยมันจะเป็นการหมุนจริงๆเราแค่เดินเข้าเดินออกแล้วไอ้ตรงนี้เราสามารถให้ได้อย่าง smooth เลย แล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะคะ จะเป็นโหมด lock mode นะคะ ซึ่งเราต้องกดแล้วก็ค้างไว้นะคะ มันจะเป็นโหมดล็อกขึ้นมาค่ะ lock mode ถ้ามันขึ้นมาแล้วมันจะกระพริบแบบนี้นะคะ lock mode ค่ะ จะเป็นโหมดที่เราแนะนำว่าเราเดินตามคนอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะนิ่งเลย แกนไหนก็จะไม่หมุนค่ะ เห็นไหมคะ เดินตามวัตถุหรือว่าการทำ hyperlapse ค่ะ การกดโหมด Active Plus ก็จะเป็นการกดครั้งหนึ่งแล้วก็กดค้างไว้ค่ะ อ่า คือ Active Plus จะเป็นโหมดที่เหมาะกับการที่เราติดตามวัตถุที่เคลื่อนไหวได้ไวมากๆเลยค่ะ อย่างเช่น เคลื่อนไหวแบบถ่ายน้องหมาน้องแมว หรือว่าถ่ายคนที่กำลังเล่นกีฬาต่างๆ ค่ะ โหมดนี้เหมาะมากๆค่ะ น้อง Insta สามหกศูนย์ Pro นะคะ นอกจากนั้นเขาสามารถทำเป็น Creative Effect ต่างๆ ได้ คือเขาสามารถถ่าย สามร้อยหกสิบ Panorama Shot ได้ Time Shift หรือว่าเรียกอีกที่ชื่อหนึ่งคือ Hyperlapse ได้นะคะ เป็น Motion Time Lapse ได้ด้วย แล้วก็ Barrel Roll ได้ด้วย แล้วก็ Dolly Zoom ได้ด้วยค่ะ นี่อยากให้ดูนะคะ Fender แปะรูปไว้ให้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ มันเจ๋งมาก ๆ เลยทุกคน เราแค่แบบใช้มือถือกล้องเดียวแล้วก็ถ่ายแบบนี้ได้ บอกได้เลยว่าแบบไม้กันสั่นอันนี้คุ้มแล้วก็คุ้มไปอีกด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ ไม้กันสั่นของเขานะคะ แค่เนี้ยคลิกเดียวก็คือเปิดใช้งานได้แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มันถ่ายเป็นแนวตั้งและแนวนอนด้วยแบบว่าฟังก์ชันง่ายมาก แค่กดทีเนี้ยสองที ตึ๊ดตึ๊ดก็จะเปลี่ยนเป็นแนวตั้ง เห็นไหมคะ ตึ๊ดตึ๊ดเปลี่ยนเป็นแนวนอนอ่าตอนนี้นะคะ เราเข้าไปในตัวแอปพลิเคชันของ Insta นะคะ แล้วเราลอง vlog ด้วยตัวเองดูนะคะ โดยการที่เราตั้งไม้กันสั่นนะคะ เราก็เพิ่มขนาดไม้เซลฟี่ขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราก็จะ test กันว่าเวลาเราขยับเนี่ยมันขยับตามไหม นี่นะคะ อ่า สุดยอดนะคะ เทคโนโลยีของเขาเนี่ยล้ำมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะ test ระบบไม้กันสั่น สาม แกนนะคะ แล้วเขาบอกว่าระบบ สาม ดี Track ระบบ tracking ของเขานะคะ แม่นยำมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะ Fender ตั้งกล้องอยู่ที่โต๊ะนะคะ แล้วก็เอาไม้กันสั่นวางไว้นะคะ มีขาตั้งแล้วก็ดึงไม้เซลฟี่ขึ้นนะคะ ว่าว่าไม้กันสั่นนะคะจะ track ได้ไหม นี่นะคะ เราก็ลองทำเป็นเดินดู เดินถอยหลัง นี่คือกล้อง move ตามเรานะคะทุกคน เราจะมา test ระบบ tracking นะคะ โดยตอนนี้นะคะ กล้องเราตั้งอยู่ที่โต๊ะนะคะ ด้วยไม้กันสั่นนะคะ แล้วก็มีขาตั้งวางไว้ แล้วก็ดึงไม้เซลฟี่ขนาดมานิดนึงนะคะ เราจะดูว่ากล้องเนี่ยเขาจะ pan ตามเราไหม เออ ระบบ tracking มันดีไหม เฮ้ย มันดีมากเลยทุกคน ทาดา เห็นไหมน้องนั่งเขาก็ เฮ้ย เอาจริงเราแอบ vlog จากกล้องนี้ได้เลยคือหน้าเราผิวแบบ ผิวดีมาก ถูกใจสายคอนเทนต์เลยค่ะ อ่ะโอเค กล้องนี้นะคะ เราใช้โหมด พี เอฟ นะคะ นี่ในการแพนซ้ายแพนขวาเพื่อนเดินไปได้เลย ตอนนี้เราอยู่ที่โหมด เอฟ พี วี โหมดนะคะ เดี๋ยวดูกันว่าจะได้ประมาณไหน อ่า สองทีนะคะ ให้มัน recenter อ่า หนึ่ง สอง สาม เพื่อนยิ้มนะ เออ เออมองไปข้างนอก มองข้างนอก เออ อ่ะ มองทางนู้น มองทางนู้น ตอนนี้นะคะเราก็ใช้โหมด slow motion นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าคลิปมันจะเป็นอย่างไรนะคะ มา เย้ ยิ้มหากล้องด้วย หนึ่ง สอง แล้วก็จบการรีวิวน้อง Insta สามร้อยหกสิบ Flow ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าทุกคนนะคะอยากคอมเมนต์อะไรสอบถามทางร้านนะคะ สามารถพิมพ์ไว้คอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากร้าน ZoomCamera ร้านกล้องสีชมพูไว้ในใจด้วยนะคะ เฟนเดอร์จะมารีวิวคลิปดีๆอะไรในร้าน ZoomCamera ต่อไป อย่าลืมมาดูกันนะคะ แล้วก็ ZoomCamera นะคะ เราขายทุกอย่าง everything jingle bell เกี่ยวกับอุปกรณ์กล้องไม่ว่าจะเป็นวิดีโอรูปภาพนิ่งทุกอย่างเรามีอุปกรณ์ support ช่างภาพทุกท่านนะคะ วันนี้เฟนเดอร์กับ ZoomCamera ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย